ไอ้แบทตื่นตื่นไอ้แบท
เฮ้ย
แบท
ตัวเฮี้ยที่ไหนมาเรียกกูว่าไอสัตว์ คนกำลังหลับสบายแม่เอ้ย
เร็ว วันนี้ไม่ใช่หรอมีสอนนักเรียนนี่
เอ้าเออไอวินเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเดี๋ยวกูอาบน้ำแป๊บนึง เออใช่ใช่แหละ
น่าจะ
อ้าว
<coughs> นัดกรอุ่นพันธ์ ใครเขา อย่านักเรียน เออแล้ววันนี้ก็มี วันนี้ก็มีเพื่อนอาจารย์มาด้วยนะชื่อวิน หรือจะเรียกครูวินก็ได้หรือจะเรียกไอ้เฮียวินก็ได้นะอ้าวนักเรียนเรียกเลย
ไอ้เหี้ยวิน
<laughs>
ไอ้แบทตื่นตื่นไอ้แบท
เฮ้ย
แบท
ตัวเฮี้ยที่ไหนมาเรียกกูว่าไอสัตว์ คนกำลังหลับสบายแม่เอ้ย
เร็ว วันนี้ไม่ใช่หรอมีสอนนักเรียนนี่
เอ้าเออไอวินเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเดี๋ยวกูอาบน้ำแป๊บนึง เอาเฮีย
เดี๋ยวดี
ลืมวางพ็อปว่ะขี้แล้วกันอะ <coughs> ไปไปไปมือไม่ต้องล้างหรอกช่างแม่งมันไป ไป ไปกูเออนั่นละ อ่ะนะขึ้นยังน้องโอเค
เป็นแล้ว
โรงเรียนอยู่ตรงไหนวะ ฮะ
ทางซ้าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่คือถ้ามึงปลุกกูเร็วกว่านี้ไงคือกูก็จะตื่นแล้ว เข้าใจปะ <laughs> กูว่าโอ้ยลงรถไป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 ลงรถมา ลงรถมา ลงรถมาเออปล่อยแม่งมาตรงนี้แหละไปเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้ เดี๋ยวมาเคลียร์ที่หลังไปไปสอนเรียนก่อน <coughs> แป๊บนึงแป๊บนึง นักเรียนนักเรียนแบบอันนี้ไม่เป็นไรหรอกจริงๆชุดนี้ค่อนข้างที่จะสบายนักเรียนชุดนี้ กูสอนห้องไหนวะวิน
ฮะ
กูสอนห้องไหนวะ
ห้องท้ายสุดหรือ
ไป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  ห้องนี้เหรอใช่ไหม เออใช่ใช่แหละ
น่าจะ
อ้าว อ้าว
หลับทำไมครับนักเรียน
อาจารย์มาช้าเอง
อ๋ออาจารย์ขอโทษไอ้ช้าช้าเพราะไอ้ไอ้นี่นะ ช้าเพราะไอ้นี่ใช่ใช่ มันมันขี้นานเนี่ยไอ้คนเนี้ย เออ แล้วเออมาหัวหน้าอาจารย์ ขอใบรายชื่อหน่อยได้ไหม
อาจารย์ไม่หัดเก็บไว้เองบ้างนะคะอาจารย์
<coughs> ห้องห้องนักเรียนไงอาจารย์จะเก็บไว้ทำไมอาจารย์ไม่ได้ประจำชั้นห้องนี้นี่
เนี่ยค่ะอาจารย์มาทำ
<coughs> มา เออ เออ คนแรก อืมอากาเนะไอ
ถ้าอาจารย์มีตาก็ดูนะคะ
เออโอเค <laughs> นัดกรอุ่นพันธ์ ใครขำ อย่านักเรียนนักเรียนอย่าขำนักเรียน เฮ้ย เออ อ่าโอเคถือว่ามาแล้วกันโอเคโอเคมามานะโอเค
ครับ
เฮียเอาหนึ่ง โชตะใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่มาครับมาครับ
ใช่ไหม
ไม่มาโอเค
มา
จานเช็คขาดเลยนะโอเค
โอเคส่งไปละ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 อาจารย์รอเล่นอาจารย์รอเล่นไปไปเขาไปเรียนเข้าไปเรียนเข้าไปเรียน <coughs> มา วันนี้อาจารย์ เออการบ้านที่อาจารย์สั่งไว้เมื่อประมาณเมื่อวานนี้ ทำเสร็จกันหรือยัง
อาจารย์ไม่ได้สั่งไว้นะคะอาจารย์
ใช่เหรอ
ใช่
ถามไอ้นั่นน่ะเออ อาจารย์ได้สั่งงานไว้ไหม
ไม่ครับ
อะไรนะ
ไม่
ไม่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 
ไม่
ไม่เบาไม่เสียงเบา
โอ้โหแบตกูพูด ปกติครับ โหล
<laughs> โอเค อาจารย์ได้สั่งไว้ไหม
ไม่นะครับ
อ๋อไม่โอเค โอเคคงไม่แหละ เพราะว่านี่น่าจะไม่ตั้งใจเรียน <coughs> เออ แล้ววันนี้ก็มี
น่าจะสมัครไป
วันนี้ก็มีเพื่อนอาจารย์มาด้วยนะ ชื่อวิน หรือจะเรียกครูวินก็ได้ หรือจะเรียกไอ้เฮียวินก็ได้นะ อ้าวนักเรียนเรียกเลย
ไอเหี้ยวิน
ไม่ได้หรอคะ
<laughs>
เย็ดมาก
เออวันนี้อาจารย์จะมาสอนวิชา อังกฤษแล้วกันมา อังกฤษ อังกฤษวันนี้
ไม่อยากเรียน
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่อยากอื่น
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ใช่ว่าอาจารย์โง่อังกฤษเหรอคะอาจารย์
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
อ๋อค่ะ
นี่อาจารย์นี่จบมาจากโรงเรียน โรงเรียนอะไรที่วัดวัดไอ้นั่นน่ะโรงเรียนวัดเส้าหลินน่ะ
ตอแหล
เอาคุยอะไรอะมึงอะเอ้ยเอ้ยเราเล่นนักเรียน อาจารย์พูดเล่น อาจารย์ อาจารย์พูดเล่นนะ อาจารย์พูดเล่น อาจารย์พูดเล่น
อ๋อครับ
อืม
ครับ
อ่า มามา เดี๋ยวอาจารย์จะสอนนะนักเรียน ให้จด จดตามด้วยนะ ใครไม่เอาสมุดมา ครูลบคนละห้าคะแนนนะ <coughs>
ไม่ได้เอามาจาน
ฮะ
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามา เอาหัวหน้าเอากระดาษไปให้คนนั้นหน่อย หน้ากลางอ่ะ หน้ากลางอ่ะ
โอ้โหอาจารย์โอ๊ยทั้งวันจริงเลยจ้ะ
ผมก็ไม่ได้เอามาครับ
เออ
อยู่คงทั้งสมุดอาจารย์
ไอ หัวหน้าห้องให้คนนู้นด้วยนะ คนนู้นด้วย
ขอด้วย
อาจารย์ไม่เอาไว้ให้เองนะคะอาจารย์
จะลืมเตรียมมาสิ อันนี้เอาไปเอากระดาษเช็คชื่อไว้แล้วกันนะ จด จดด้านหลังอ่ะ จดด้านหลังโอเคป่ะ จดด้านหลังนะ เรามาส่งอาจารย์โอเคไหม
กระดาษที่หนูนั่งทำมาอาจารย์
ครับ
เออ มึงสอนบ้างดิ มึงพูดบ้างดี <laughs> อาหารไปอาหารไป
อาจารย์จะบังคับให้อย่างนี้ได้ไงอ่ะอาจารย์อาจารย์เนี่ย
แนะแนะแนะแนวนักเรียนแนะแนวนักเรียนไป แนะแนวนักเรียน มึงเป็นนักศึกษาจบมาใหม่ เอาไอ้เหี้ยนี่เอา
ไม่ออกนี่เหรอคะอาจารย์ไม่เอาหนู
อ่า past simple tense นี่เป็นอดีตนะนักเรียน ส่วน future simple tense เนี่ยจะเป็นอนาคต อ่า เออ ครูพอรู้แล้วว่าจะทำอะไรบ้างก็เดี๋ยวครูอาจารย์สั่งงานแล้วกันนะ ครูอาจารย์เหี้ยอะไรคืออะไร อะไรวะเนี่ย อาจารย์จะสั่งงานนะ เป็น
อาจารย์
แต่งประโยคคนละห้าประโยคแล้วกัน โอเคไหม
ไม่โอเคค่ะ
ไม่ได้สิ ไม่ได้ ต้องโอเค เราต้องโอเค
แต่ละวันค่ะ
<coughs> โอเค คนละห้าประโยค เดี๋ยวอาจารย์จะนั่งรอตรงนี้
เฮ้ยอยากเข้าห้องน้ำจังวะอาจารย์ก็หลับอยู่ไม่เป็นไรหรอกมั้งไปเข้าห้องน้ำไม่สอนอะไรก็ไม่รู้ปัญญาอ่อนยังเอาสมองควายจริงอะอืมยังไม่ตื่นอีกนะไอ้เหี้ยปลุกยากกินสักทีไอ้เหี้ยเฮ้ยเด็กเว้นไม่ตื่นสักที
ใครมันเรียกกูวะไอ้เหี้ย
เอ้ย นี่สิ
<coughs>
ไอ้แค่นี้อย่างหัวขาวเนี่ยอ๋อไม่ใช่ก็ต้องปลุกมึงใช่ไหมเนี่ยเอ้ยเอ้ย
อ่ะ
อาจารย์
ครับผม ครับว่าไงครับอ๋อไงผอ
คุณมาหลับอย่างนี้
อ๋อแป๊บนึงครับใครทุบเชี่ยเลยเนี่ยเอาว่าไงครับผอ
ทำไมคุณมาหลับแบบนี้อ่ะคุณฮะ
อ๋ออ๋อผมเพลินนิดหน่อยครับไอพอดีอากาศมันแอร์มันเย็นครับอากาศมันดี
โอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมเอาแอร์ออกคุณจะได้ไม่ต้องหลับ
อ๋ออ๋อครับครับครับ
คุณก็ตั้งใจสอนนักเรียนด้วยสิไม่ใช่มาหลับอย่างเดียวผมให้เงินเดือนคุณนะเนี่ยคุณรู้ไหมถ้าคุณยังทำแบบนี้อยู่ผมจะให้คุณออกแล้วนะ
ครับผม ครับ โอเคครับโอเคครับ
พี่บ้า
ครับครับแล้วแล้วมึงใส่ชุดเหี้ยอะไรครับเนี่ยเอ้ยเอ้ยขอโทษครับผอเจอกันครับเจอกันเจอกัน
มึงว่า
เจอเจอกันครับเจอกัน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 ครับไอไอเป็ดไอเป็ด
เฮ้ยว่าไงนะว่าไงว่าอะไร
อ๋อไม่มีอะไรครับผมหมายถึงว่าไอ้นี่มันเป็นเอ๋อครับไอ้นี่มันเป็นเอ๋อมันชอบเป็ดครับมันชอบเป็ดไอ้เหี้ยเนี่ยเออ
อะไรครับจารย์
อ้าว
ครับ
ว่าผมอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ครับเจอเจอกันครับเจอกันเอ้ยเอาเหี้ยช่วยอาจารย์หน่อยนะเดี๋ยวอาจารย์โดนไล่ออกเลยไอ้เป็ดนี่มันไอ้ไอ้เป็ดนี่มันบ้าไอ้เหี้ยเนี่ยเนาะโอเคโอเค
อ๋อ อ๋อ
ว่าว่าอาจารย์อาจารย์ว่าไงนะ
อ๋ออ๋อไม่มีอะไรครับขอยังไม่ไปอีกเหรอ
ยังยังอาจารย์ไม่ใช่พอหูดี
อ๋อโอเคไปเชิญเชิญครับเชิญเชิญพักผ่อนให้เต็มที่ครับ
โอเคโอเคโอเค
ไปซะ <coughs> อ้าวแล้วหัวหน้าห้องไปไหนล่ะฮะ
ไปไปไม่รู้ครับ
อ้าวเป็นเพื่อนกันทำไมไม่รู้ล่ะเนี่ย
ผมไม่รู้ครับตะกี้ผมหลับอยู่เหมือนกันครับ
<coughs>
เสียงแค่อะไรวะ
อาจารย์ให้ทำอะไร
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้ไม่รู้ไม้อยู่ไหนวะไม้อยู่ไหนฮะ มึงเสกไม้มาดิฮะมึงมึงเสกมาดิ เฮ้ย มึงอะ
ขอให้เข้าห้องค่ะอ่ะ อ่ะ
ไม้อยู่ไหนวะ
ออกดีวะ
ไม่ไม่ต้องไม้ก็ได้กูต่อยแม่งเลยมามึงหลับทำไมฮะใครให้รับ
เฮ้ย
อาจารย์ใจเย็น
ใครให้รับอาจารย์ให้ทำงาน
อาจารย์
อาจารย์ให้ทำงานฮะ
หัวด้อน หยุดหยุดค่ะ
ขึ้นมา
อาจารย์ถ้าอาจารย์ไม่หยุดเราอาจารย์แล้วนะ
อะไรนะ อุ้ยใจเย็นใจเย็นเอาเอาเอามาเอามีดมาเอามีดมาเอามีดมาอาจารย์จะฆ่ามันไม่ไม่ทำงาน
อาจารย์ ไม่ที่ตัวหนูอาจารย์อาจารย์อะไรอ่ะ
เฮ้ยอาจารย์เราเล่นกลับมาก่อนกลับมาก่อน
ทำไมต้อง
เอาไอเอ๋ยอยู่ไหนเนี่ย
ก็จะวิ่งกลับ
แล้วมึงตีกูหาพ่อ
ชะตากลับมาเรียนกัน ที่
เอ้าแล้วนักเรียนอีกคนนึงอะ
โอ้ยชิ
นักเรียน น้ำลายย้อยอยู่ไหน นัดก่อน อ๋อมึงอยู่นี่นี่เอง ไป
ไม่เอาผมไม่เรียนแล้ว
มึงมึงมานี่
ไม่อยากเรียน
มึงมานี่เอาตีกูเหรอ
ไม่ ไม่
กูบักเลยเนี่ยเอาเอาไงฮะ
ไม่อยากเรียน
เอา
เอา
ช่างมันช่างมันเดี๋ยวไปอาจารย์สอนต่ออาจารย์สอนต่อเออช่างมันแล้วกันเดี๋ยวนักเรียนเห็นอาจารย์เป็นมืออย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน
อาจารย์ไม่เมื่อยแขนเหรอคะ
อ๋อออกกำลังกายไง จะได้มันจะได้แบบสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อ๋อ
โอ้ยเนาะ
ตอแหล
ห่วย นั่งไปมึงอะเออ เอาโชตะอยู่ไหนนะ
อย่างเงี้ยเหมือนอาจารย์ที่ไงไม่รู้
มามานักเรียนโชตะนั่งนั่งนั่งที่นั่งที่นั่งที่ น้ำลายย้อย น้ำลายย้อยอยู่ไหน
น้ำลายยังไม่หมดแล้วค่ะ
<coughs> มานักเรียนเดี๋ยว เนี่ยอาจารย์สอนเสร็จละวันนี้อาจารย์ควบคุมทั้งทั้งคาบทั้งทั้งวัน ใช่เดี๋ยวไปห้องคอมกันต่อไปเรียนคอมใช่ไหมล่ะ ในตาราง
ก็ใช่เลยค่ะ
ไปไปเดี๋ยวอาจารย์ไปคุมมาตามตามอาจารย์มา
ทำไมต้องเจออาจารย์มียาอ่อนคนนี้อีกวะเนี่ย
อือหืออาจารย์ได้ยินนะนักเรียน
อุ๊ยนึกว่าอาจารย์หูตึงสิ
อือหือเลือกคอมมาได้เลยบางตัวยังไม่มีเก้าอี้นะ
โรงเรียนไม่มีงบใช่ไหมครับ
อาจารย์
อ๋อโอ้ยคอมนี้แรงนะ คอมโรงเรียนนี้แบบว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สามสี่สามศูนย์ที่อะไรนะสามศูนย์แปดศูนย์อะ
เฮ้ยจานมันสู้ลูกิติ๊กผมไม่ได้อ่ะ
โอ้โหค่ะ
เอาเมาส์คีย์บอร์ดนี่ Logitech เอ่อไอ้นี่นะ Logitech Limited เลยนะ
อืม
เออ
เท่าไหร่ครับจาน
อ่าคีย์บอร์ดสามล้านเมาส์ล้านหนึ่ง
อือหือ
จอนี่ห้าล้านคอมนี่สิบร้อยสิบเอ็ดร้อยล้านสิบร้อยเฮียอะไรร้อยล้าน
ครับ โอ้ย
อืม
แล้ว
อืมเดี๋ยวอาจารย์จะให้เขียนโปรแกรมนะนักเรียนอาจารย์จะให้เขียนโปรแกรม
ก็อาจารย์สอน โอ้ย
โปรแกรม
มันต้อง
โปรแกรมไม่นี่ <laughs> อะไรนะ Scratch
โอ้ยอาจารย์โปรแกรมนั่งตั้งแต่ตอนไหนได้อาจารย์
อ่าอ่า ไปอาจารย์ทบเลยยังไงทบทวนไง ทบทวนทบทวน เดี๋ยวอาจารย์นั่งรอตรงนี้แหละ
หนูกลับบ้านยัง
หึ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วให้หนูกลับบ้านยัง
เออไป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  ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านไป
ขอบคุณค่ะ แล้วค่ะชาตินี้หนูอยากเจอครูอีกเลยนะคะ
โอเค <coughs> ครูก็ไม่อยากเจอเหมือนกันแหละ
อาจารย์ครับผมทำไม่เป็นครับ
อ่ามาเดี๋ยวอาจารย์สอนมามามา มาเดี๋ยวอาจารย์สอนนะ นี่เอา
ครับ
ใส่เอาตรงนี้ใส่ตรงนี้อ่า
อ่าตรงนี้ใส่ตรงนี้นะครับ
ใช่อ่าแล้วก็ตามนี้ต่อ ปรับเฮ้ยเข้า อาร์ วี เลยเข้า
นี่
อาร์ วี โรงเรียนนักเรียนเข้า อาร์ วี เข้า อาร์ วี เลย อาร์ วี
เออ
เปิดเปิดเปิด
โอเค
เอ้ยเล่น
เปิดเปิด
ครับโอเค
อยู่อาจารย์เนี่ยเล่นอยู่
อ่าแล้วไหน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 
โอเคครับ
มามามาเดี๋ยวอาจารย์เล่นด้วยเดี๋ยวอาจารย์เล่นด้วยมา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  อาร์ วี เลย อาร์ วี เลยมา
มาครับอาจารย์ มาแข่งกันเลยครับ
มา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 
ผมมาหนึ่งหนึ่งกันดีกว่า
<coughs> เฮ้ย
อาจารย์ผม
อาจารย์ อยู่ไหมอยู่ไหมอาจารย์ อาจารย์แมทอยู่ไหนวะ อาจารย์อาจารย์แมทอยู่ไหน
เสียงแม่งตะแหลนแตนอีกแล้วอะไรวะใครวะเนี่ย อ๋อว่าไงครับผอ ว่าไงครับ
เมื่อกี้แกว่า
ครับผม อะไรนะ
เมื่อกี้แกว่าเสียงฉันเหรอเมื่อกี้แกว่าเสียงฉันเหรอ
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ครับบอกว่าเสียงไพเราะมากครับเสียงน่าฟังหูแล้วลื่นแล้วลื่นหูมากเลยครับ
อ๋อโอเค ก็แบบว่าวันนี้ฉันมีข่าวดีจะมาบอกแกด้วย
อ่า อ่าครับผม
วันนี้แกโดนไล่ออกนะ
เอ้าทำไมล่ะครับ
อ๋อค่อนข้างแบบว่า ขี้เกียจ ขี้เกียจแบบจะทุบโรงเรียนนี้ทิ้งละพอดีค่อนข้างรวยเกินจะสร้าง ไปใหม่
เอ้า อะไรมึงเนี่ยฮะเออกูไม่อยู่ก็ได้โรงเรียนหัวแบบเนี้ยหัวควายแบบเนี้ยกูไปแล้ว เด็กเด็กนี่ก็
ไปไปไปเลยไป
เด็กนี่ก็ไม่ตั้งใจเรียนไอ้นี่ก็นี่ก็เพื่อนกูปัญญาอ่อนอีกเออเฮียนี่ก็เอออีกไปโรงเรียนเฮียนี่กูไม่อยากสอนแม่งหรอกไอ้สัส
ไปที่ที่ที่
กูไปแล้ว
ไอ้หัวเอาผมได้ไหม
ไม่อยู่แล้ว
ไอ้หัวดำพูดมากจัง
ลม ลมจมไปซะโอ้ยใครเผากูเนี่ย
เฮ้ยนักเรียนอย่าเพิ่งเข้าโรงเรียน
อืม อืม
ใครเผากูเนี่ย โอ้ย
โอ้ยจานไฟไหม้เปล่าเนี่ย
โอ้ย
นี่กระจุย
โอ้ยเนาะ เออเจริญละไอ้โรงเรียนเนี้ยกูขอให้แม่งล่มจมไปซะผอแบบเนี้ย ไปไปไหนก็ไป
เอาอาจารย์ไปไหนเหรอคะอาจารย์อาจารย์ไปไหนเหรอไม่สอนโรงเรียนต่อแล้วเหรอคะอาจารย์
เอ้า เอ้า เมื่อกี้ยังเป็นผออยู่เลย
อะไร
หนูหนูเป็นนักเรียนค่ะอาจารย์อาจารย์อะไรอะ
เอากลับบ้านแล้วไม่ใช่เหรอเราอ่ะ ไป
ยังค่ะพอดีเข้าห้องน้ำอยู่
ไปไปไปเราไปเล่นเกมกันต่อไปโชตะโชตะไปเราไปเล่นเกมกันต่อ <laughs> อาจารย์อุ้มไม่ได้ด้วยวะ
ได้เลยได้เลย
ไปด้วยไปไปด้วย
ไป
เอ้า เจอด้วย
ขึ้นรถมา
อ้าว
เอาแล้วเอาแล้วนักเรียนน้ำลายย้อยอาจารย์อยู่ไหนแล้วล่ะ
อ้าว อ่าขึ้นไม่ได้
รถจะตี
น้ำลายย้อย
ตีรถ
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นมาหมด
ผมขึ้นไม่ได้
โอ้ย อ้าว
เฮ้ยผม
รถตาขึ้นมามันขึ้น
อาจารย์จะทีพีนักเรียนน้ำลายย้อยเพิ่งตีอาจารย์ดิ
โอ้ยจะตีรถเดี๋ยวรถเดี๋ยวรถแตก
อ๋อน้ำลายน้ำลายย้อยน้ำลายน้ำลายย้อยเขาขึ้นรถมา
อืม
กดค้างที่รถกดค้างที่รถ นั่นแหละมาให้
ขึ้นไม่ได้
ขึ้น กดค้างกดค้าง
ขึ้นไม่ได้
อ้าวทำไมขึ้นไม่ได้
อ่ะ
เอ้ยมันขึ้นไม่ได้
นี่ไงขึ้นได้แล้วเนี่ย ไปเล่นเกม ไปปล่อยผอหัวนั่นไปเราไปแล้วไป
โอ้ย
ไปไป